สวัสดีคนรักแคคตัสทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมารับชมแคคตัส
สำรวจไม้ด่าง
ที่เป็นต้นด่างนะครับที่บ้านของผมนะครับ เป็นสวนหลังบ้านนะครับที่เก็บไว้ ปลูกแคคตัสนะครับ ตอนนี้นะครับที่มีอยู่ก็ตามที่ได้เห็นผ่านมานะครับ ก็มีเอสโตด่างนะครับ มีอันนี้จะเป็น แมมนะ ยิมโน ลูกดกนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นโอพันเทียนะครับ มีหนามเหยี่ยวด่างด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น เก๋งจีนนะครับ เก๋งจีนด่าง อันนี้เป็นยิมโนนะครับ แล้วก็ ยิมโนด่างทั่วไปนะครับ มีคอนโดนางฟ้าด่างนะครับ อันยิมโนด่าง อันนี้ม้าเวียนด่างครับผม อันนี้ก็ปลูกได้มานานมากนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ ส่วนม้าเวียนนะครับ ปลูกโดยชำใบนะครับ แล้วก็มีแมมด่างนะครับ อันนี้ก็ยิมโนนะครับ เป็นอันนี้ก็เป็นเอสโต ด่างนะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้ที่บ้าน ส่วนมากก็กำลังเริ่มจะเล่นพวกด่างนะครับ แต่ก่อนก็เล่นยิมโนทั่วไปนะครับพวกแคคตัสทั่วไปที่ไม่ด่างนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มด่าง เยอะขึ้นนะครับ เพาะก็จะเพาะเฉพาะเมล็ดที่เป็น เมล็ดด่างเท่านั้นครับผม ส่วนที่ไม่ใช่เมล็ดด่างก็จะ แบ่งปันให้กับท่าน อื่นนะครับผม กับลูกค้าที่มาซื้อแคคตัสด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นพวกยิมโนด่างกราฟไว้นะครับ ส่วนยิมโนด่างนะครับ ก็ไม่ค่อยจะรู้จักชื่อนะครับจำชื่อไม่ค่อยได้ครับผม อันนี้ก็เป็นพวกยิมโนไม้เพาะเมล็ดนะครับ ก็มีทั้งเพาะเมล็ดแล้วก็ไม้หน่อนะครับ ที่เอามากราฟไว้นะครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา รับชมคลิปนี้นะครับผม ถ้าชอบนะครับก็ขอความกรุณานะครับ กดไลค์ถูกใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอจบการนำคลิป แคคตัสด่างที่สวนครูออล์ฟนะครับ ลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ